นะคะ หนูนั่งถูกไหม
ฮะ
นั่งถูกไหม
สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวมาที่ตึกใบหยกสกายนะครับ ประตูน้ำนะครับอยู่กรุงเทพนี่เองนะครับ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดก็เลย มาทานบุฟเฟ่กันท่านผู้ชมเป็นบุฟเฟ่ ซีฟู้ดอาหารทะเลเนาะ ก็ อยู่ในโรงแรมใบหยกเลยนะท่านผู้ชมอยู่ในนี้เลยอยู่ชั้นที่ 82 นะท่านผู้ชมตอนนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ถ้าใครจะไปดูวิวของตึกใบหยกเนาะก็จะมีเปิดขายตั๋วที่นี่นะคนละ 450 บาทเนี่ยตรงนี้ครับท่านผู้ชมซื้อตั๋วตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าท่านมากินบุฟเฟ่ก็คือสามารถขึ้นไปชมวิวได้ฟรีนะ <laughs> ตอนนี้ตาต้าพาเที่ยวมาอยู่ตึกใบหยกสกายชั้นที่ 82 นะครับเราจะมาทาน บุฟเฟ่กันนะครับหัวละ 690 บาท วิวสวยๆท่านผู้ชมอยู่ เกือบจะยอดตึกเลยนะท่านผู้ชมเกือบยอดตึกเลยเดี๋ยวกำลังหาที่นั่งอยู่ เดี๋ยว reception เขาจะพา ไปหาที่นั่งเนาะนั่งเสร็จแล้วเราก็ มา present อาหารได้เลยเนี่ยท่านผู้ชม ของหวานเยอะแยะมากมายหยิบได้เลยนะอันนี้เป็นของหวานไทยๆเนาะ สามารถหยิบได้เลย ผลหมากรากไม้มีทุกอย่างเลยนะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมอะไรเอ่ย มุมนี้โอ้นี่มุมนี้มุมนี้มุมนี้ ข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ยข้าวเหนียวทุเรียนนะท่านผู้ชม นี่ข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวนั่นทุเรียนข้าวเหนียวทุเรียน อร่อยมาก <laughs> ก็จะมีอาหารหลายหลากนะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาเดินชมนะ เผื่อท่านใดสนใจอยากจะมาก็มาได้นะไม่แพงนะ หัวละ690 บาท อยู่ยอดตึกเลยนะเกือบจะยอดตึกใบหยกเลยนะ อาหารคนจีนเยอะแยะมากมายนี่อะไร ซาลาเปา <laughs> ขนมจีบซาลาเปานั่นเองท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกเนาะว่ามีอะไรบ้างนี่ไง ร้อนๆเลย อันนี้สามารถทานได้ไม่อั้นนะท่านผู้ชมทานได้หมดเลยนะนี่ไง ขนมจีบแล้วก็มี ถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียก ภาษาจีนเขาเรียกติ่มซำนะติ่มซำคือขนมจีบ อันนี้สามารถหยิบได้เลยนะท่านผู้ชม เนี่ยก็จะมีอันนี้เป็นโมเดลอาหารให้ดูว่าสั่งแบบนี้ได้เลยนะอะไรประมาณนี้เนาะ ก็คืออาจจะไม่ใส่จานให้เยอะเท่าไหร่เพราะว่าอาหารมันหลายหลาก คือคล้ายๆว่ากันลูกค้าจะทานไม่หมดเนาะก็ อันเล็กๆน้อยๆไปแล้วกันอะไรประมาณนี้ ถึงแล้วท่านผู้ชมถึงแล้ว กุ้ง ซีฟู้ดนั่นเอง ปลาหมึกสดๆกุ้งสดๆท่านผู้ชม สามารถให้เจ้าหน้าที่ย่างได้เลยนะ เพราะว่าอันนี้คือ สั่งเท่าไหร่ก็ได้หมดเลยเพราะว่า ขอให้ทานให้หมดว่างั้นเถอะท่านผู้ชมจะทานเท่าไหร่ก็ได้กุ้งเท่าไหร่กี่ตัวก็ได้มาเอากี่รอบก็ไม่เป็นไร ประมาณนั้นเนาะอันนี้จะเป็นกุ้งย่างเนาะท่านผู้ชมนี่เป็นกุ้งย่าง
Anh ấy món gì? Có món mấy món kiểu có thể ăn chua chua ngon.
เมื่อเราไปเลือกอาหารได้ สิ่งที่เราต้องการแล้วก็คือ เอาทานแค่นี้ก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยวกลัวทานไม่หมดเนาะก็จะมีเป็นซีฟู้ดเนาะ น้ำจิ้ม รสเด็ดนะท่านผู้ชมน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้ม ของเรานะครับมีพิซซ่าด้วยนิดหน่อย <laughs> กลัวทานไม่หมด คลิปนี้ตาต้าพาเที่ยวก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของตาต้าพาเที่ยวนะครับ ขอให้ท่านมีความสุขมากๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องตาต้าพาเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะเดินไม่ได้เลย นี่เหนียวทำมาเองที่สุขสันต์วันเกิดนะคะ ย้อนหลัง1 วัน
เดินทางไปทั่วทุกทิวทัศน์